จริงๆทฤษฎีวิทยาศาสตร์สมัยเก่าเนี่ยเป็นทฤษฎีที่แบบ ฟังแล้วมันทุเรศทุลังมากเลยนะ เคยได้ยินไหมว่าทฤษฎีมีทฤษฎีหนึ่งในยุคสมัยกลางในสมัยโรมันกลางๆเนี่ยเขามีการมีความเชื่อแปลกๆ เช่นหนอนเกิดจากเนื้อเน่า มันจริงไหมล่ะ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
ในการศึกษาชีววิทยาเนี่ยพูดถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิต มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมีความสำคัญมากๆเลย แล้วก็มากเป็นอันดับต้นๆเลยในการศึกษาเรื่องนี้ก็คือเรื่องของกล้องจุลทรรศน์เคยได้ยินไหมกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการศึกษาสิ่งมีชีวิต พาไปดูประวัติของมันก่อนเล่าให้ฟังก่อน แต่ก่อนเนี่ยเรามองไม่เห็นนะ เรามองไม่เห็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็ก เล็กที่สุดเรามองเห็นได้เต็มที่ก็ไข่กบนึกออกไหมเราไม่เคยเห็นแบคทีเรีย จริงๆทฤษฎีวิทยาศาสตร์สมัยเก่าเนี่ยเป็นทฤษฎีที่แบบ ฟังแล้วมันทุเรศทุลังมากเลยนะ เคยได้ยินไหมว่าทฤษฎีมีทฤษฎีหนึ่งในยุคสมัยกลางในสมัยโรมันกลางๆเนี่ยเขามีการมีความเชื่อแปลกๆ เช่นหนอนเกิดจากเนื้อเน่า จริงไหมล่ะนึกออกปะหนอนเกิดจากเนื้อเน่าบ้างแหละ ทฤษฎีที่พี่รับไม่ได้สุดคือ หนูเกิดจากกองผ้าเก่าๆ มีทฤษฎีหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเนี่ยเขาทำการทดลองนะเขาบอกว่าถ้ามีหนู จะต้องมีกองผ้าเก่าๆนี่มีกองผ้าเก่าๆขยุกขยุยอยู่นี่ขึ้นมาให้ดูกองผ้าเก่าๆอ้าว นี่มันเป็นผ้าสีเขียวมันเป็น green screen ไม่ได้เขาบอกเขาทำการทดลองเอาผ้าเนี่ยมาสุมกันกองผ้าคีริ้วอะแล้วก็ปิดห้องไว้เฮ้ยปรากฏผ่านไป7 วันมีหนูเป็นไงเข้าการทดลองไหมเข้าเลยสรุปว่าหนูเกิดจากกองผ้าเก่าๆการทดลองนี้แบบจริงจริงจริงเขาก็เชื่อกันมาแบบเขาเชื่อทฤษฎีนี้เรียกว่า asymbiosis นะครับ asymbiotic ประมาณนั้นจำชื่อทฤษฎีไม่ได้เป็นทฤษฎีที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตซึ่งทฤษฎีนี้จริงไหมล่ะ ไม่จริงถูกไหมโอเคทฤษฎีนี้ไม่จริงถูกไหมสิ่งมีชีวิตมันต้องเกิดมาจากสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ก่อนหน้าเราจะได้เรียนกันในเรื่องเซลล์นะครับทฤษฎีนี้แต่ทฤษฎีนี้ยอมรับมานานมากเพราะว่าคนที่คิดทฤษฎีนี้เป็นพวกที่ยึดติดอยู่กับศาสนาคนก็จะเชื่อมาตลอดอ๋อหนอนเกิดจากเนื้อเน่านะหนูเกิดจากกองผ้านะ ก็เชื่อกันมากว่าจะมีคนมาหักล้างทฤษฎีนี้ไปได้เนี่ย เละเดี๋ยวมีเวลาในเรื่องเซลล์จะเล่าให้ฟังในขณะที่กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทเมื่อมีการศึกษาเขามีการศึกษาเขามีการคิดว่าเฮ้ย มันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดนะที่ตาเปล่าของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นมันได้นะเขาก็เลยศึกษามีการประดิษฐ์นะครับคนแรกที่ประดิษฐ์เนี่ยมีชื่อว่าโรเบิร์ตฮุกเดี๋ยวจะเรียนตอนเรื่องเซลล์นะโรเบิร์ตฮุกเนี่ยก็เลยศึกษาแล้วก็คิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่ากล้องจุลทรรศน์ขึ้นมา เขาศึกษาแล้วก็ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ว่า กล้องจุลทรรศน์น่าจะสามารถมองสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กได้ เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ศึกษาเป็นกล้องที่ขยายได้ประมาณแบบต่ำมากเลยอะยามสุดๆ ขยายได้ 30 เท่าเองมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะเขาศึกษาโดยการเขาเอาไม้จุกไม้คอกจุกไม้คอกคือจุกปิดขวดไวน์เคยเห็นไหมสมัยก่อนเขาจะปิดขวดไวน์โดยการใช้จุกไม้นึกออกปะเขาเอาจุกไม้เนี่ยกับกล้องจุลทรรศน์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมาส่อง ส่องดูส่องดูส่องดูเขาบอกว่าพอเขาส่องจุกไม้คอกเนี่ยเขาพบกับ สิ่งที่เป็นตารางตารางครับ เขาพบกับสิ่งที่เป็นตารางตารางจากการส่องกล้องจุลทรรศน์ของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรเขาก็เลยตั้งชื่อตามช่องที่เขาพบว่าเซลล์ครับ เพราะฉะนั้นคำว่าเซลล์เนี่ยมาจากการที่เจ้าโรเบิร์ตฮุกเนี่ยส่องไม้คอร์กแล้วเจอตาราง Excel ไง Excel คือโปรแกรมที่มีตารางเยอะๆนึกออกปะคำว่าเซลล์คือตาราง แต่รู้ไหมว่าเซลล์ที่จุกไม้คอร์กตายยังตายแล้วเขาก็เลยเห็นแค่ตัวผนังเซลล์ที่ยังคงอยู่เท่านั้น แล้วก็มีการพัฒนาการศึกษาเรื่องของกล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาเรื่อยๆ คนต่อไปก็จะมีแอนโทนีแวร์ลีเวนฮุกศึกษากล้องจุลทรรศน์ต่อจนเจอสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในน้ำก็ไล่ไป เป็นเรื่องของประวัติในเรื่องของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ซะมากกว่า นึกออกไหม